สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ JK โนนำเสนอให้ท่านรับชมเป็นบ้านพร้อมกิจการ โรงงานผลิตและจำหน่ายแผ่นเมทัลชีทนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อยู่บนพื้นที่ขนาด 344 ตารางวา มีบ้าน 1 หลัง 2 ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง 1 ชั้นเทอเรส ตัวโกดังกว้าง 18 เมตร ยาว 36 เมตร สูง 9 เมตรนะคะ มีเครน 5 ตัน 1 ตัว อายุโกดัง 7 ปีนะคะ มีเครื่องจักรพร้อมทำงานครบเซ็ตทำงานได้ทันทีเลยทีเดียว พร้อมแถมรถยนต์ปิกอัพสำหรับขนส่งให้อีก 2 คันเลยค่ะ รถยนต์ 6 ล้อใหญ่ให้อีก 1 คัน และมีพนักงานทั้งหมด 10 คนนะคะ สามารถทำกิจการต่อได้ในทันทีค่ะ สาเหตุที่เจ้าของขายเพราะว่าต้องการพักผ่อนนะคะ ตอนนี้อายุเยอะแล้วค่ะ กิจการนี้ส่งต่อด้วยราคา 35 ล้านบาทต่อรองได้นะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถโทรคุยกับคุณประภาสโดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิป หรือท่านจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถทักเข้าไปได้เช่นกันนะคะ ในวันนี้ JK โนขอแจ้งข้อมูลเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ